สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมุนตั้งใจถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะคะ เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะคะพอดีมุนกำลังจะย้ายบ้านนะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เราขนของวันสุดท้ายแล้วนะคะรอบสุดท้ายแล้ว ก็เลยว่าถ่ายคลิปเอาไว้ดูหน่อยใจหายเนาะเพราะว่ามุนอยู่ที่นี่มา10 ปีนะคะตั้งแต่ที่มาอยู่ฟินแลนด์ปีแรกเนาะปี 2013 นะคะที่มุนมาอยู่ฟินแลนด์นะคะก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ถ่ายเก็บไว้ดูเนาะเราอยู่มาแล้วก็ผูกพันนะทุกคน ใจหายเหมือนกันพอจะย้ายจริงๆอันนี้เป็นของล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เก็บเสร็จก็คือย้ายออกไปเลยเดี๋ยวเจ้าของใหม่เขาจะมาอีก2 วันนะคะเขาจะย้ายเข้ามาก็เหลือทำความสะอาด เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะทุกคน อันนี้ทางเข้าบ้านนะคะ เป็นบ้านแฝดนะคะทุกคน เข้ามาปุ๊บซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอน อันนี้ห้องนอนลูกนะคะก็ไม่ใหญ่มากเล็กๆนะคะ ถัดมาก็ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เพื่อนบ้านคนนี้น่ารักมากทุกคนเนี่ยคนเนี้ยบ้านหลังเนี้ย จะย้ายไปก็โอ้เนาะคิดถึงเขาเหมือนกันนะออกจากห้องนอนนะคะก็จะเป็น ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะเมื่อกี้ ทางเข้าบ้าน แล้วก็เข้ามาก็ ขวามือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย นี่นะคะ ห้องน้ำ ถัดมาก็จะเป็น ตู้เก็บของนะคะ โล่งหมดแล้วแหละมันเก็บหมดแล้ว นะคะ ต่อมาก็เป็น ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีห้องซาวน่า ห้องซาวน่าบ้านคนฟินก็จะมีห้องซาวน่าแบบนี้เนาะทุกบ้าน ก็ถัดมาก็จะเป็น ห้องซักผ้านะคะ ห้องซักผ้าเราเอาเครื่องซักผ้าไปด้วยนะคะทุกคนเราไม่ได้ขายไปกับบ้าน ต่อมาก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเล็กๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง โต๊ะกินข้าวนะเราเอาไปด้วยนะคะโต๊ะกินข้าวเอาไปด้วย แล้วก็หลังบ้าน ถ้าใครเคยดูคลิปที่มุนทำบลูเบอร์รี่เนาะก็จะคุ้นๆตาหน่อยตรงนี้ มุนถ่ายบ่อย หลังบ้านนะคะแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกซึ่งมันชอบมากเพราะว่ามันเพดานมันสูงมันชอบตรงนี้แหละ อีกห้องหนึ่ง ห้องเก็บเสื้อผ้านะคะ ห้องเก็บเสื้อผ้า ก็ไม่ใหญ่นะคะทุกคนก็เล็กๆกระทัดรัด เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกัน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูหลังบ้าน นี่ หลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักอู้ยคิดถึงนะเนี่ย โอ้ยคิดถึงแปลงผัก เนี่ยผักมันเกิดด้วยนะทุกคน ขึ้นช่ายขึ้นเองดูสิ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ที่มุนจะคิดถึงแล้วก็จะเสียดายมันมากๆก็คือ บ้านบลูเบอรี่นะทุกคน ถ้าใครเคยดูคลิปมุนเนาะก็จะเห็นมุนทำความสะอาดบลูเบอรี่ใช่ไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละจริงๆแล้วมันเป็น ที่เขาเอาไว้ปิ้งย่างเนาะคนฟินเขาจะทำเอาไว้ ปิ้งย่างหน้าร้อนนะคะ แต่ว่ามุนก็จะเอามาเป็นที่ทำความสะอาดบลูเบอรี่ไง มันเหมาะดี <laughs> โอ้ยคิดถึงนะเนี่ยบ้านบลูเบอรี่ของฉัน เนี่ยค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวอยู่ไม่ได้นะคะตรงเนี้ยหน้าหนาวจะอยู่ไม่ได้ มันจะไม่อุ่น โอ้ยคิดถึงอะหลังบ้าน แล้วก็ มันเป็นเพื่อนบ้านที่บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักอะค่ะเนี่ยบ้านหลังนี้ แล้วก็นี่ที่เราจะคิดถึงมากๆเลยก็คือต้นลูกพรุนนะทุกคน ลูกพรุนกำลังออกดอกดูสิปีนี้อยู่ไม่ทันลูกพรุนออกดอก เนี่ยปีนี้ต้องดกแน่ๆเลยดูดิ ปีที่แล้วไม่ดกปีนี้มันต้องดก อู้ยคิดถึงคิดถึงลูกพรุนนะคะแล้วก็ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่กำลังออกดอกดูสิมี2ต้นนะคะต้นนี้ดกมาก2ต้นนี้กินไม่หมดนะทุกคนแต่ละปี อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็กินไม่หมดอ่ะ โอ้ยคิดถึงอ่ะ คิดถึงคิดถึง ประมาณนี้นะคะ เก็บเอาไว้ดูเป็นความทรงจำ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านอีกรอบหนึ่ง ออกไปตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน นี่ค่ะ ของยังเก็บไม่หมดเลย <laughs> ว่าแล้วก็ใจหาย อันนั้นก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะทุกคนเป็นบ้านแฝดเนาะ บ้านมันก็จะอยู่หลังนี้ บ้านแฝดก็คือบ้านมันจะติดกันนะคะทุกคนเป็นเหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็คือเหมือนทาวน์เฮาส์นะคะแต่ว่ามันจะมีแค่สองหลังไง เป็นบ้านติดกัน ว่าแล้วก็ใจหายเนาะวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่นะคะที่มุนชอบที่สุดก็คือหลังบ้านก็จะเป็นป่าเห็ดเป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะเวลาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะก็จะหิ้วถังเดินเข้าไปคนอื่นนะเขาไปเก็บบลูเบอร์รี่เก็บเห็ดเขาต้องขับรถไปเขาต้องแบบว่าวันหยุดอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยอยู่ใกล้ป่าไงเราจะไปตอนไหนก็ได้ต่อไปก็คงไม่มี moment นั้นแล้วแหละเพราะว่าเราจะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองกันนะคะ บ้านมุนมันจะเป็นบ้านที่ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองจะอยู่แบบนอกเมืองนิดนึงนะคะทุกคนแต่มุนชอบนะมันอยู่ใกล้ธรรมชาติอยู่ใกล้ทะเลสาบอยู่ใกล้ป่าเห็ดป่าบลูเบอร์รี่อ่ะ ถอดหน้ากากได้ไหม อยู่คนเดียวเหรอ ที่ใส่หน้ากากอนามัยนี่ไม่ใช่เลยนะทุกคนติดโควิด <laughs> ติดโควิดค่ะทุกคนมันติดโควิดนะ แต่ว่าหายแล้วแหละนะคะหายแล้วแต่ว่าก็ยังใส่อยู่เพราะว่า เรายังไม่ชัวร์นะเพราะว่าวันนี้มีแขกมาบ้านไงก็เลยใส่ไว้ก่อน <laughs> ติดโควิดเสร็จกำลังดีขึ้นแฟนติดต่อ คิดถึงอ่ะถ่ายเก็บไว้ดูนะคะ ก็บ้านใหม่มุนนะคะอยู่จากห่างจากตรงนี้ไปประมาณ40กิโลค่ะทุกคนขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ อยู่ในเมืองเลยนะคะย้ายไปอยู่ในเมืองเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านเพื่อนบ้านที่เป็นบ้านแฝดค่ะทุกคนเนี่ยมันจะมีกำแพงกั้นไว้แค่นี้นะคะกำแพงบ้านติดกันนะคะเป็นบ้านสองหลังข้างในก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยข้างฝั่งนู้นอ่ะ เขาจะเล็กกว่าเรานิดนึงนะคะแต่ว่าก็พอๆกันแหละแต่เล็กกว่านิดเดียว แต่ว่าหลังบ้านเราจะสวนเราจะใหญ่กว่าสวนหลังบ้านนะคะ แดดดีมากเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาก็เป็นคลิปที่มุนตั้งใจทำขึ้นมาเอาไว้ดูนะคะไว้เป็นความทรงจำว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตในฟินแลนด์ของเราเนาะที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ มาครั้งแรกเรามาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็มันเป็นความผูกพันนะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ